ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับ Day Trip วันนี้นะครับ จะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงนะครับอำเภอทุ่งสงตอนนี้ก็เดินทางใกล้จะถึง อุทยานแห่งชาติแล้วนะครับผมซึ่งด้านหน้าเนี่ยครับเป็นด่านเก็บค่าบริการนะครับผมมอไซค์20 บาทคน 20 บาทนะครับผม
อีก200 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
เมื่อเข้ามาถึงด้านในแล้วนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับกางเต็นท์รถยนต์นะครับ
คุณมาถึงแล้ว
ในส่วนนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ จากนั้นก็เตรียมของอุปกรณ์ที่เราจะนำเข้าไปในน้ำตกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปบนน้ำตกโยงนะครับ ลานกางเต็นท์น่าจะเป็นลานกางเต็นท์ของเขา จะมีพวกลิงอยู่ด้วยนะ จากที่ดูแล้วเหมือนจะไม่มีน้ำนะครับผมก็ลองเดินขึ้นไปสำรวจดู ก็ ระหว่างทางก็ พบผืนป่าเขียวชอุ่มนะครับ มาถึงด้านบนแล้วก็พบกับน้ำตกโยงนะครับผมไหลลงมา สวยงามมากและเป็นภาพที่ประทับใจมากครับ จากนั้นก็ลองเดินเข้าไปสำรวจใกล้ๆครับผม แล้วก็นั่งชิลๆตามประสานะ Day trip ก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะเล่นน้ำไหมสรุปไม่รอดครับ ลงไปว่ายน้ำ ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ก็น้ำเย็นมากและลึกมากนะครับผม ในส่วนที่เขากั้นไว้นะครับ เขาป้องกันไม่ให้ ข้ามไปเส้นฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่า ด้านหลังนั้นเนี่ย จะเป็นบริเวณน้ำวนนะครับผม เล่นน้ำเสร็จแล้วก็เดินทางกลับกันต่อครับ ชมบรรยากาศรอบๆ เก็บของใส่รถ Day trip รอบหน้าจะเป็นน้ำตก แห่งไหนนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามและรับชมกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ